ผมไม่เคยโกงธนาคารไม่เคยโกงแบงค์ไม่เคยอะไรต่างพี่เดย์เป็นคนสายเมา แล้วกินเหล้าเมายาก็กินหลังจากเลิกงาน นะครับแล้วที่สำคัญก็ไม่ได้หนักหัวใครเงินก็ของตัวเองซื้อไวน์กินเอง ไม่ได้คดได้โกงหลอกลวงชาวบ้านเข้ามา เพราะฉะนั้นคนอย่างพี่เดย์อยู่ได้เพราะอะไร เพราะเป็นคนตรงไปตรงมา FC 2-3 ล้านคนเขาก็รู้ว่าพี่เดย์เป็นคนตรงไปทางมาก็เป็นคนขี้เมาแต่ว่าหลังจากเลิกงานก็เมา นะครับแล้วก็เงินก็หาซื้อกินเองไม่ได้ตบทรัพย์ใคร ไม่เคยโกงใครไม่เคยติดคุกคดีฉ้อโกงอะไรต่างไม่เคยมี นะเพราะฉะนั้น นะใครจะบอกว่าผมกลัวสนธิผมไม่เคยกลัว นะครับไม่เคยสนใจนะครับอยากแฉอะไรก็แฉ นะแต่ถ้าผมเสียหายเดี๋ยวผมก็พร้อมจัดการนะครับ ผมเป็นคนไม่ค่อยพูดหรอกชอบทำ นะฮะนะผมไม่สนใจแล้วนะครับว่าคุณจะเป็นใครอะไรไงและอย่ามาบอกว่าผมไม่แคร์สื่อผมเนี่ยแคร์สื่อ นะครับนะจำไว้เลยนะพี่น้องสื่อมวลชนนักข่าวทุกคนรู้จักพี่เดย์พี่เดย์แคร์ให้ความสำคัญกับสื่อมวลชนถ้าผมไม่แคร์สื่อแล้วผมจะไปออกรายการทำไมวันนี้โหนกระแสก็เชิญ ไทยรัฐก็เชิญอีกหลายช่องเชิญ Workpoint เชิญพรุ่งนี้ยิ่งเต็มเลยคุณจะเอาช่องไหน ผมยังไม่ไปออกเลยก็ใช้วิธีการโฟนอินบ้างอะไรบ้างพรุ่งนี้ก็มีช่องวันก็เชิญ นะครับเคลียร์ชัดๆ Workpoint ก็เชิญหลายช่องวันนี้ก็เป็นไงทั้งเนชั่นทั้งอะไรเชิญหมด ผมขวัญใจสื่อมวลชน นะครับ นะแล้วก็มาบอกว่าอะไรนี่มีคนมาด่าผมขณะไลฟ์สดมันก็พวกคุณเนี่ยพวกผมไม่มีหรอก นะคนที่เขามาดูรายการผมก็มีแต่คนรักผมส่วนนอกนั้นก็ไอ้พวกที่แฝงเข้ามาก็ด่าผมผมก็ไม่สนใจ FC บอกว่าอย่าไปอ่านคอมเมนต์ที่มันไม่สร้างสรรค์ผมก็เชื่อ FC ก็ไม่ต้องอ่านมันอ่านเฉพาะที่สร้างสรรค์ นะครับนะ บอกว่าอะไรเนี่ยผมไปช่วยคนชั่ว นะช่วยคนผิด นะช่วยทนายตั้มอะไรต่าง ทนายตั้มเป็นเพื่อนผม นะครับแล้วก็ทนายตั้มก็ยังไม่ใช่คนผิดศาลยังไม่ตัดสินถือเป็นผู้บริสุทธิ์ถามผมช่วยทนายตั้มไหมไม่ได้ช่วย ทนายตั้มมีทนายความอยู่แล้วทีมเขาต้องมีทั้ง 4-5 คน เขาวางแผนในการสู้คดีมานานแล้ว ผมก็นำข้อมูลในส่วนของทนายตั้มมาแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบเพราะทุกวันนี้ ก็มีแต่ละการรายงานข่าวจากคุณสนธิอยู่คนเดียว แล้วก็ปล่อยทีละคลิปทีละคลิป EP 1 EP 2ของ ชื่ออะไรวะพี่อ้อย ผมก็เอาของคุณทนายตั้มมาปล่อยบ้าง นะครับ นะซึ่งข้อมูลของทนายตั้มกับ ทางพี่อ้อยมันก็ต้องไม่ตรงกันอยู่แล้วเพราะคนหนึ่งเป็นผู้กล่าวหาอันนี้เป็นผู้ถูกกล่าวหา เพราะฉะนั้นข้อมูลไม่ตรงกันคุณสนธิจะมาว่าผมได้ไง นะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าไปผูกขาดความถูกต้อง นะอย่าผูกขาด นะและคนอย่างผมไม่เคยเกรงกลัวใครบอกได้เลยนะครับ จะทำอะไรจะแฉอะไรได้แล้วผมไม่ใช่ทนายตั้ม ไม่เคยโกงลูกความไม่เคยอะไรต่างๆไม่มีแผลอะไรเลย นะคุณตรวจสอบได้เต็มที่เลย นะครับเพราะนั้นก็ ขอให้ FC ทนายคลายทุกข์ประมาณเกือบ3 ล้านคนสบายใจได้ว่าคนอย่างผมตรงไปตรงมานะและที่สำคัญเป็นคนรักพี่รักน้องรักเพื่อนฝูง ไม่ว่าจะเลวจะชั่วยังไงก็รัก นะครับแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าไปช่วยกันปกปิดความชั่วหรืออะไรไม่เกี่ยว นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังเป็น FC ผมยิ่งรักทุกคนเลย นะครับนะรักทุกคน นะใครชอบผมก็เข้ามาดูไม่ชอบก็ไม่เป็นไรและผมไม่ได้ให้ราคาอะไรกับคุณสนธิ ชัดเจนไหมครับ นะอยากแฉอะไรก็แฉนะครับ นะเข้าใจนะส่วนทนายตั้ม สมมุติว่าทำผิดก็ติดคุก ก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าไม่ทำผิดก็รอดคุก นะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ นะเป็นวันที่ทนายตั้ม นะครับ ออกมาปรากฏตัวที่กองปราบ มันก็ทำให้คดีความก็เริ่มไปไงเกมเริ่มเปลี่ยนเพราะอะไร เพราะทนายตั้มไม่ได้หนีครับ หลายคนปล่อยข่าวครับ นะ สื่อบางสื่อปล่อยข่าวทนายตั้มหนีไปแล้วหลบหนีบ้างอะไรต่างเต้าข่าวมั่ว หลบหนีบ้างอย่างนั้นอย่างนี้บ้างอะไรต่างๆย้ายบ้านย้ายอะไรต่าง ข้อเท็จจริงปรากฏชัดเจนว่าทนายตั้ม นอนอยู่บ้านเขา มีตำรวจ6 นายจากกองปราบไปเฝ้าทางเข้าหมู่บ้านเขา ข้อเท็จจริงปรากฏชัด เพราะฉะนั้นไอ้สื่อมวลชนประเภทเต้าข่าวใส่ร้ายคนนี่มันก็ไม่ถูกต้องเขาไม่ได้หนีไปไหนเลย เขาก็นอนอยู่บ้านเขา นะครับวันนี้เขาออกมาแล้วนะครับแล้วเขาก็เดินมากองปราบโดยไม่ต้องแจ้งหมายข่าว นะครับเขาก็มาพบพนักงานสอบสวน แล้วก็ให้สัมภาษณ์ประมาณ15 นาทีทำให้เกมของคดีเปลี่ยนแทนที่วันนี้จะมีข่าวออกหมายจับก็ไปไงยกเลิกการออกหมายจับไป นะเพราะแหล่งข่าวทราบมาว่าวันอังคารจะออกหมายจับทนายตั้มโผไม่ออกหมายจับเพราะทนายตั้มพูดชัดเจน ปฏิเสธเกี่ยวกับเรื่องเงิน71 ล้านโดยบอกว่าเป็นเรื่องการให้โดยเสน่หาหรือให้โดยไม่จำเป็นต้องคืน นะครับนะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาปฏิเสธปุ๊บเป็นไง นะครับ ฝ่ายตำรวจก็ต้องไป คิดให้รอบคอบก็ในเมื่อเขาปฏิเสธแล้ว นะคุณไปกล่าวหาว่าเขาฉ้อโกงคุณต้องไปหาหลักฐานมาว่าฉ้อโกงยังไงหลอกลวงยังไง นะครับนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง อันที่สองเนี่ยทนายตั้มพูดชัด คดีนี้ไม่ใช่เรื่องการฉ้อโกง นะครับนะเขาพูดชัดเลย นะฮะ นะครับเขาพูดชัดไม่ใช่การฉ้อโกง นะครับเป็นเรื่องการให้โดยเสน่หาเพราะนั้นกล่าวหาว่าเขาฉ้อโกงก็ต้องไปหาหลักฐานมา นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ วันนี้เกมเปลี่ยน นะครับทำให้กระแสต่างๆในคดีนี้เริ่มเปลี่ยนเริ่มเพี้ยนไป หลังจากนั้นต่อมาเงินอีกประมาณเท่าไหร่39 ล้านไปกล่าวหาทนายตั้มกับพวก ไปฉ้อโกงอีก เงิน39 ล้านอะไรต่างทนายตั้มบอกว่าอะไรมันเป็นเรื่องของสแกมเมอร์ นะมีการหลอกลวงผู้เสียหาย ก็จบอีกหลักฐานมีอะไรถึงทนายตั้มไหมไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สื่อประเภทเต้าข่าวมันก็จบ เพราะการดำเนินคดีในชั้นศาลเนี่ย มันต้องมีพยานหลักฐานไม่ใช่ว่าออกคลิปเป็นวันๆวันนี้ EP 1 EP 2 EP 3ช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับ นะครับไอ้แบบนี้มันก็เหมือนการทำคอนเทนต์ นะครับนะในสำนวนมีที่ไหนล่ะ นะครับเพราะนั้นประเด็น71 ล้านเขาก็ปฏิเสธ ประเด็น39ไม่มีพยานหลักฐานเกี่ยวข้องเขาเลย เงินทองไม่ได้เข้าบัญชีเขาเลย จบไปอีกเหลือประเด็นรถเบนซ์ นะทนายตั้มพูดง่ายๆเข้าใจง่ายเลยรถรุ่นนี้ไปดูราคาตลาดเลยจะรู้ว่ารถคันนี้ราคาประมาณ 11-12 ล้านไม่ใช่ 7-8 ล้านตามที่มีคนเต้าข่าว เพราะฉะนั้น สื่อที่เต้าข่าวฝั่งผู้เสียหายก็เป็นไงไม่น่าเชื่อถือ ตกหมดทุกประเด็น แล้วก็ไปนำเสนอข่าวบอกรถเบนซ์ ทนายตั้มรับเงินสดไป13 ล้านหรืออะไร หลังจากนั้นก็เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ไม่ยอมเงินไปจ่าย ก็เป็นความเท็จอีก ปรากฏว่าไงฮะข้อเท็จจริงปรากฏแล้วปรากฏรถนั้นเป็นชื่อของผู้เสียหายคือจตุพรตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไงโกหกหมด ต่อไปบอกว่าเอารถเบนซ์ไปให้จีนเทาเช่าปรากฏก็เป็นไงทนายตั้มปฏิเสธว่า ไม่ได้เอาไปให้จีนเทาเช่า จนกลายเป็นสื่อนี้ไปให้สัมภาษณ์ทางช่อง7วันนี้บอกว่าอะไร สันนิษฐานว่าคิดว่าเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเป็นไง นะ ข่าวบิดเบือนทั้งนั้น นะครับนะ แล้วก็ผมได้แหล่งข่าวจากแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจบอกว่าพนักงานสอบสวนพยายามสอบสวนปากผู้เสียหายหลายครั้งหลายหนเพื่อให้แน่ชัดว่า ตกลง มันเป็นเรื่องการให้โดยเสน่หาเรื่องการยักยอกเรื่องการผิดสัญญา นะครับหรือการฉ้อโกงเพราะคำให้การคำพูดต่างๆนั้น ยังไม่สอดคล้องกับพยานเอกสารและแชท รวมถึงเส้นเงินเท่าที่ผมทราบมานะครับ นะเท่าที่ผมทราบมาก็ยังไม่สอดคล้องกันก็เลยต้องสอบไปสอบมาสอบไปสอบมาสอบอยู่นั่นแหละ นะครับ สอบจนตำรวจเหนื่อย นะครับคดีฉ้อโกงไม่มีคดีไหนแล้วจะมาสอบเยอะแยะขนาดนี้ก็แสดงให้เห็นว่าไม่รู้ว่ามันจะเข้าคดีอะไรแน่จะเป็นฉ้อโกงยักยอกนะครับนะครับหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้น วันนี้เกมเปลี่ยน ทนายตั้มมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหเขาสู้คดีแล้ว นะสื่อพวกนั้นก็ปล่อยข่าวทนายหนีออกนอกประเทศไปทางจันทบุรีบ้างหนีไปมาเลเซียบ้างอะไรต่างๆไปไงโกหกหมดเลย นะครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพเวลาเราติดตามข่าวสารเนี่ยเราอาจจะเกลียดทนายตั้มเรามองว่าทนายตั้มเป็นทนายสีเทาบ้างอะไรบ้าง นะแล้วก็มีสื่อบางสื่อก็นะโอ้โหซัดเขาเต็มเหนียว มันก็ทำให้ นะเขาก็ดูแย่ นะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาถูกหรือผิดนะแต่กำลังอธิบายว่า เวลาศาลเนี่ยตัดสินเขาดูจากพยานหลักฐานในสำนวน นะครับดูจากพยานหลักฐานในสำนวนไม่ใช่ดูจากน้ำลาย เพราะฉะนั้นเขาปฏิเสธทุกอย่างอย่างที่ผมบอกนะเขาวางแผนในการสู้คดีมาอย่างดีเขารอว่าเมื่อไหร่จะออกหมายเรียกเมื่อไหร่จะออกหมายจับเพราะฉะนั้นนับแต่วันนี้เกมเปลี่ยน และเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะดำเนินคดีเรื่องฉ้อโกงปกติธุระหรือฟอกเงินอะไรต่างๆก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นะกองปราบจะต้องสืบสวนสอบสวนให้ลึกมากกว่านี้ นะครับวันนี้เกมมันเปลี่ยนไปเลยนะครับหลายๆอย่างเนี่ยจะออกหมายจับจะออกหมายเรียกเนี่ยต้องชะงักกัน นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่าย